สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถขุดขาวขาว ขาวขาวรถดำก็ขาวขาว ไอ้หนุ่มสิ้นตึงครับ หรือว่าไอ้หนุ่มตีจากแดนแผ่นดินใหญ่ เจอพี่หลงพี่น้อง ราชาบ่อดิน XCMG XE สองศูนย์ห้า ดี ครับนะ D Dog โอ้โห เล่น บ่อ เปิดบ่อขนาดน่าจะ ประมาณห้าไร่ได้ครับนะ โอ้เจอดินทรายพี่น้อง ปุงกีหนึ่งคิวนะครับ โอ้ทราย ทำไมหน้าดินลึกมากครับ ดินสวยมาก ถ้ายืนนี่ ยืนสูงๆนี่ต้องดินทรายอาจจะไหลได้ครับ ต้องระมัดระวัง XCMG XE สองศูนย์ห้า ดี ดูแลโดย China Machine ครับ มา bucket ของเขาเนี่ยใหญ่นะ พี่หลงนี่สองร้อยยี่ ส่วน XCMG XE สองศูนย์ห้า ดี นี่ ร้อยเจ็ดสิบห้าพลังม้าครับ ใช้เครื่อง XCMG ครับหกสูบเทอร์โบ common rail สองพัน รอบต่อนาที นี่สู้ดีครับสู้ดี ปั๊มก็น่าจะคาวาซากิ เค สาม วี ครับ โอ้ ท่านใดที่มีรถดำก็ ติดต่อชาติเจริญทรัพย์ได้ครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ถ้าอยากมาวิ่งครับ วิ่ง ใกล้ๆนะครับ ร้อยเมตร อ่ะ ตอนนี้มีคันเดียวครับวันนี้ พี่หลง เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด เขียนว่าหกสปีด ไม่แน่ใจเครื่องเท่าไหร่ครับอ่ะ <laughs> สองเพลาไหวไหม โอ้โห สายเบรกครับสายเบรก อ๋อ โอ้มีลั่นครับแหนบมีลั่น โอ้ ตัวนี้ ค่าเหนื่อยก็ร้อยสิบบาทพี่น้องเทปากบอ เทกันแถวนี้แหละครับ พอขึ้นมอก็ วิ่งนิดหน่อยครับเทตรงนี้ นี่ครับบริเวณเขา ดินทรายสวยมากครับ โอ้ดูท่ายืนไหมน้อง ท่ายืนโหดมาก อึ๊บเออ โอ้ย โอ้ สับสมบูรณ์บาบูลขับเองครับ เอ้พี่หลง สองร้อยยี่ ก็ดูดูดูอุ้มสิครับ โอ้โห ขาวขาวจัดให้ครับ XCMG XE สองศูนย์ห้า ดี ช่วงล่างใบแท็กแปดสิบเซนโรลเลอร์เจ็ดตัว carrier สองตัวนะครับ เยอะ ใครมีรถหกล้อหรือว่าสิบล้อมาวิ่งได้นะครับ สอบถามได้เลย ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ถ้าต้องการรถขุดขาวๆ XCMG จัดให้ครับ โอ้ผีนี่ ห้าฟัน ห้าฟันนี่ก็หนึ่งคิว บูมอาร์มนี่ใหญ่ครับมีลายแยกให้พร้อมเลย เออ ตอนนี้มีรถดำอยู่สองคันครับ แต่ว่าใช้คันเดียวอีกคันไม่มีคนขับ ดูท่ายืนของเขา ใส่เยอะไหม ก็พอสมควรครับ แต่ว่าวิ่งใกล้ๆ เร็วดีงั้นครับ อ้าว พี่หลงครับพี่หลง โอ้โห สายแบกครับสบายมาก ถ้าวิ่งสลับกันสองคันเนี่ยดีมากๆเลย อ่ะ เกียร์สโลก็ขึ้นสบายมากครับ ผ่านไหมน้อง เออ ดูท่ายืนของเขา บาบุญจัดให้ครับ ออ ตรงนี้นี่ โอ้ สุดบูมเลยนี่ แม่ดูท่ายืนไหมน้อง ท่ายืนของไอ้หนุ่มตีจากแดนแผ่นดินใหญ่ XCMG อ๋อ โอ้แกจ้วงฝั่งนู้นครับ สองอุ้มพี่น้อง โอ้โห สุดเอื้อมครับ โอ้สายขี้เป็ด สวยมาก เครื่องยนต์หกสูบเป็นของ XCMG ประหยัดนะครับ เอ็นป๋าบอกว่าประหยัดมาก เออ ดูสิครับ บูมามเชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กแล้วก็สามแฉกพิเศษ มีลายไฟปิ้งให้พร้อม โอ้ ทำไมทราย กองเยอะครับ ว้า ทรายก็ไม่น่าจะหนักเท่าไหร่ครับ <laughs> รถดำสิบล้อเที่ยวละร้อยสิบบาทนะครับ ใครว่างมาเลยครับ ทางวิ่งสะดวก เอา พี่หลงครับพี่หลง โอ้สองเพลาราชาบ่อดินครับ ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว สบายมากครับแกต้องขยับเพราะว่าสูงพี่น้องสูง เดี๋ยวเผื่อไหลครับเผื่อไหลได้ โอ้ โอ้ <laughs> นี่สุดเอื้อมนะครับ แต่เสียงนิ่มครับเสียงนิ่มมาก โอ้ อ่ะ โอ้โห เดือดสายอย่างนี้ อร่อยครับ รถวิ่งคันเดียวน้องวันนี้ อาจจะช้าหน่อยครับ โอ้โห ยืนยังกับบนภูเขาเลยครับ สุดอิหลีครับสุดอิหลี ร้อยเจ็ดสิบห้าพลังม้า XCMG XE สองศูนย์ห้า ดี ครับ ใช้หน้าแมชชีนจัดให้ มีฝุ่นไหมน้อง นี่เล่นโคลนสะเปื้อนหมดเลยครับขาวๆกระบอกนั้นสีเทา เป็น XCMG แต่ว่าใช้เครื่องยนต์ XCMG มีความเร็วสูงเหมือนกันครับ ป้าแกบอกว่าสู้แข็งดีเหมือนกัน หจก.ทรัพย์ ไพบูลย์นะครับ ป้าบุญจัดให้ เออ เรียบร้อยครับพี่หลง สองเพลา ข้างล่างดินดานนะครับ ไม่ต้องกลัว ข้างบนนั้นดินทรายครับ ไปกลับสักสองร้อยเมตร ไปร้อยมาร้อยถึงไหม โอ้ สายแบกพี่น้อง จัดเต็มครับ แกขึ้นสบายครับ ดูสิ ไปได้ครับไปได้ ท่านใดมีหกล้อหรือว่าสิบล้อก็มาวิ่งได้ครับนะ ดินยังเหลือเยอะ สนใจ XCMG ก็สอบถามได้ครับ China Machine จัดให้ ศูนย์ เก้า สี่ เก้าแปดสาม สามสามเก้าเก้า ตัวนี้ค่าตัวสามล้านต้นๆนะครับ สามล้านต้นๆ รถขุดขนาดยี่สิบตัน มีลายแยกหรือว่าไปปิ้งให้พร้อม นะครับ สีขาวท่านใดที่ชอบสีขาวก็จัดไปอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ